ออกจเจริญธรรมญา,ายมทุกคนท่างก็ให้ญาจงจงทำความสงบเจริญสติจเจริญสมาธิให้มีให้เกิดขึ้นในใจของพวกเราทุกคนนั่งตามสบายกันนะนั่งตามสบายวางกายให้สบายวางใจให้สบายฟังไปด้วยน้องสมนิยุด ดับความนึกคิดผุงแต่งต่างๆเอาไว้ช่วงตั้งสุขตาถึงเราลักไม่ได้ดับไม่ได้ก็ให้หยุดระงับยับยั้งเอาไว้ด้วยการเจริญการนามฝาหนสติสร้างความรู้กลับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าไปก่อทุปรายจมูกของเราหลบสุดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกไปยาว ทั้งสองสามเที่ยวความนึกคิดปุ่งแก่ต่างๆก็จะหยุดระงับลงไปกายของเราก็รู้สึกสบายขึ้นเยอะความรู้สึกรับรู้ทัรมปัดทังลงหายใจนั้นหลยบริวรสติเราพยายามสร้างความรู้สึกตรงนี้ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ พอรู้ตัวปุ๊บเราก็ไปยามสร้างความรู้ระเรู้สัมผัสของลมหายใจนี่เพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกพวกเรา,เขา,ขา,าก็ขาดการสัเกตจขาดการสร้างขึ้นมามีตั้งแต่จะไปนึกออกไปคิดออกแสวงหาจตงแต่ทำแต่ไม่รู้จักทำไปเจริญสติแต่ก็ไม่รู้จักสติสติรู้ตัวที่เราสร้างขึ้นมาเราก็สร้างให้โตเนื่อ ใจไม่สงบเราก็พยายามทําให้สงบใจเกิดความกังวลเกิดความห่วงร่า mm. เกิดความลังเลเราก็พยายามใช้สมถัเข้าไปดัดโดยการกระตุ้นความราู้สึกที่การหายใจเขาออกของเราให้เกิดความเคยชินแล้วก็ให้ต่อนึง่งส่วนมากคงไม่ค่อยจะสนใจกันเท่าไหร่คามกันปล่อยปละเลย อยากจะได้ตั้งแต่บุญอยากจะได้ตั้งแต่ธรรมความอยากก็เลยปิดกั้นเอาไว้หมดในหลักธรรมนั้นท่านเห้หละความอยากละความวังแล้วก็จเจริญสติเข้าไปทําความเข้าใจในชีวิตของเราการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกนะวันเป็นบุญเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ของทุกคนแต่ในหลักธรรมแล้วยังหลงยุ่ทำไมทังพคดว่ายังหลงอยู่ถ้าไม่หลงก็คงไม่เกิด อันนี้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็หลงอยู่ในภพของมนุษย์ซึ่งอยู่ในกายก้อนนี้มาหลงอยู่ในกายก้อนนี้ทีนี้พระพุทธองค์ถึงได้ค้นพบสัจธรรมของชีวิตถึงได้เอามาเปิดเผยว่ากายก้อนนี้มีอะไรบ้างถึงมีวิญญาณเข้ามาครอบครองวิญญาณเข้ามาสร้างพบสัางชาิ แล้วก็มายึดมาติดแล้วก็มาเป็นธาตของอารมณ์ธาดของกิเล็ท่านให้ทําลายกายคนนี้ด้วยสติด้วยการเจริญสติด้วยการจเจริญปัญญาการแยกรูปแยกนามอะไรคือรูปอะไรคือนามการเกิดการดับของจิตการเกิดการดับของอาการของจิตตัววิญญาณของเราทําหน้าที่อย่างไรทําไมถึงเกิดนี่แหละส่วนมากก็วิญญาณก็จะปิดกั้นตัวของเขาเอง พอเขายัางชอบคิดชอบเที่ยวชอบุง่ชอบแต่งแล้วก็หลงอารมณ์เป็นธาตุของอารมณ์ซึ่งเป็นเพื่อนกับมาแต่เดิมคือความคิดคืออารมณ์หรือว,ว่าของสังขารนี่ไหะพระพุทธองค์ท่านถึงให้เจริญสติเพื่อที่จะหัดเข้าไปสังเกตเข้าไปวิเคราะห์ดูรู้ลักษณะของคิดของเราคลายคิดของเราออกจากความคิดออกจากอารมณ์ซึ่งเป็นส่วนนามด้วยกัน เราก็ตามทามงาเข้าใจเราก็ใจเห็นการเกิดการดับซึ่งท่านเรียกว่าอน,นิจจางทุกขังอนัตตาในขันหาของเราแต่คนทั่วไปไม่ค่อยจะสนใจกันเท่าไรอยากจะเอาตั้งแต่บุญอยากจะทําตั้งแต่บุญอันนี้ก็เป็นอาน,นิสงส์ของทุกคนอยู่ไปปฏิบัติธรรมที่โน้นบ้างไปปฏิบัติธรรมที่นี่บ้างกับอาจารย์องค์โน้นบ้างกับอาจารย์องค์นี้บ้างอันนี้เป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่ว่าไม่ดี แต่เราจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจหรือไม่เราจะเดินถูกทางหรือไม่จะเดินตรงหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับความเพียนของเราที่จะเข้าไปวิเคราะห์ตรงนั้นไม่ใช่ว่าไปอยู่ที่โน่นก็ไม่ดีไปอยู่ที่นี่ก็ไม่ดีอันนี้ใจของเราไม่ดีเราก็ไปมองไปเพ่งโทษทั้งแต่าภายนอกในหลักธรรมแล้วท่านให้เพ่งโทษตัวเราเองแก้ไขตัวเราเองปรับปรุงตัวเราเองอยู่ตลอดเวลาจางจะตื่นขึ้นมา ใจของเราเป็นอย่างไรบ้างใจของเรามีความสงบใจของเรามีความปกติใจของเรามีความกังวลมีความพุ่งสร้างมีความนังเลกิเลสอยากกิเลสล้เอียดเป็นอย่างไรบ้างไม่ใช่ว่าทำปุ๊บจะได้ปั๊บเราต้องไปอยางสร้างอานิสงส์สร้างบารมีให้มีให้เกิดขึ้นกับเราแต่เราวันตื่นขึ้นมาเรามีความเฉสระเพียงพอหรือไม่เรามีสัจจะมีความ เย็นในตัวของเรามีความจริงใจกับตัวเราเองหรือไม่การประพฤติวัดการปฏิบัติธรรมปฏิบัติคาเร่งมากมายถึงขนาดไหนุทมุ่งหมายก็เพื่อที่จะละก,กิเลสออกจากจิตจของเราให้มันหมดลักษณะของจิตลักษณะของใจที่ปราศจากกิเลสเป็นอย่างไรพวกท่านเคยวิเคราะห์กันหรือไม่เราต้องพยายามหัดวิเคราะห์หัดแก้ไขหัดปรับปรุงแล้วก็พยายามสร้างขึ้นมาให้มีให้เกิดขึ้น อย่างสตคิความรู้ตัวอยู่ปัจจุบันไม่มีเราก็ต้องพยายามสร้างขึ้นมาเราก็สร้างให้ต่อเนื่องเราก็รู้จักเอาไปใช้แต่บางคนบางท่านไปมั่นหมายเอาตัวจิตเอาตัวจิตเอาตัวใจว่าเป็นสติว่าเป็นปัญญาอันนี้ก็เป็นสติปัญญาอยู่แต่เป็นสติปัญญาของโลกิยะจิตสแสวงหาธรรมจิตสแสวงหาจิตจะเจอได้อย่างไรเราต้องมาเจริญสติเข้าไปสแสวงหาจิต รู้ไม่เท่าทันต้นเหตุเราก็รู้จักดับรู้จักควบคุมรู้จักวิเคราะห์รู้ไม่เท่าทันเราก็เริ่มใหม่เริ่มอยู่ไปๆทําความเข้าใจอยู่ไปๆสักวันหนึ่งเราก็คงจะถึงจุดหมายปลายทางไม่ถึงช้าก็ต้องถึงเร็วถ้าเรามีความขยันอย่าพากันเจ็ดครั้งพยายามพากันสร้างอานิสงส์สร้างบารมีแต่และว,วันแต่และว,วันตื่นขึ้นมาเราได้ทําบุญให้กับตัวเราและรู้อยัง ทำบุญให้กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องกับเพื่อนเกิดแก่เก็บตายของเราแล้วด้วยยังเราก็ต้องพยายามดูรู้อยู่ภายในใจของเราตลอดเวลามองบนมองล่างมองลงตรงกลางใจของเราในใจของเราแต่ละวันแต่ะละนาทีแต่ะละวิน,นาทีทุกขณะลมหายใจเข้าออกเราต้องพยายามทําความหมายคําว่าปัจจุบันธรรมปัจจุบันธรรมในทางธรรมคือทุกขณะกิตทุกขณะลมหายใจเข้าออก ท่านถึงเรียกว่าปัจจุบันธรรมภาษาธรรมภาษาโลกสักแต่ว่าดูสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าฟังลักษณะของธรรมอะไรคือธรรมก็ตัววิญญาณนั่นแหละคือตัวธรรมเราไม่ค่อยจะรู้ที่อยู่ของเขาส่วนมากก็เขาเกิดแล้วไปรวมกับอาการของความคิดแล้วเราถึงรู้คิดก็รู้ทำก็รู้อาจจะถูกต้องอยู่ในระดับของสมมุติ แต่ในหลักธรรมจริงๆแล้วเราต้องพลายต้องแยกซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนามเพียงแค่แยกรูปแยกนามเพียงแค่เริ่มต้นของสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้องในอริยมรรคในองค์แปดเห็นถูกต้องยังไม่เพียงพอเราก็าต้องตามทางความเข้าใจอีกตั้งแต่ต้นเหตุกลางเหตุไปเหตุเราจะเข้าใจรอบรู้ในกองสังขารในขันหักของเรา เรารู้ในกองทั้งขานในขันห้าของเราก็ยังไม่พอเราต้องมาละกิเลสที่จิตอีกความอยากเล็กๆน,น้อยความโลภความโกรธเพียงแค่คลายความหลงแล้วก็มาละกิเลสออกจากจิตจกใจของเราให้มันหมดแล้วก็ดับความเกิดของจิตอีกจิตเกิดเท่าไหร่เราก็ดับหยุดหนุนกําลังสติปัญญาเข้าไปวิเคราะห์เข้าไปพิจารณาหาเหตุหาผลมันพร่ำสอนจิตของเราอยู่ตลอดเวลาเพื่อจะตื่นขึ้นมา นิวรณ์รมต่างๆซึ่งเป็นเครื่องกลางกั้นจิตของเราเป็นอย่างไรถ้าประพฤติวัดปฏิบัติขัดเกลาตัวเราเองตลอดเวลายืนเดินนั่งนอนก็จะเป็นแค่เพียงเริยาพจเอาการเอางานเป็นการปฏิบัติธรรมฝึกขัดปฏิบัติขัดเกลาจนเป็นธรรมชาติในการดูในการรู้จนไม่ได้ฝึกช่วงใหม,ใหม่ๆก็อาจจะมีการตั้งเผลอจะทั้งเผลออยู่แล้วเพียงแค่การเจริญสติพวกเราก็ยังทํามันไม่ต่อเนื่อง จะไปเที่ยววิ่งหาธรรมที่โน่นบาา้างหาธรรมที่นี่บ้างไม่ได้ไปหาอยู่ที่ใจของตัวเองมันจะเจอได้อย่างไรตื่นเช้าขึ้นมาเราก็มันวิเคราะหใจของเรารู้ไม่ท,ทันทันเราก็รู้จักเกับยับยั้นเอาไว้แต่ละวันแต่ละวันใจของเราส่งออกไปภายนอกทักกี่เรื่องทักกี่เที่ยวเป็นกุศลหรือว,ว่าอากุศลเราทาความเข้าใจได้หรือไม่เราละได้หรือไม่มันก็ไม่มีอะไรมากเลยขอให้เรามีศรัทธา เราก็จริญสติให้รู้แจ้งเห็นจริงเอาปัญญานำหน้าเราไม่อยากจะถึงก็ต้องถึงโภการกระทําของเรามีการละของเรามีการทาความเข้าใจของเรามีการดับของเรามีรู้ไม่ทอดทันต้นเหตุเราก็ดับเอาไว้เก่อนหยุดเอาไว้เริ่มใหม่ไม่ต้องไปลังเลไม่ต้องไปสงสัยอะไรปฏิบัติตามคําสอนของพระพุทธองค์อย่าเพิ่งเอาความคิดทิฏฐิมานะของเราเข้ามาโต้แยแย่เราเอาปัญญาของพระพุทธองค์เก่อน ถ้าเรารู้แล้วเห็นแล้วจิตคลายออกจากอารมณ์คลายออกจากความคิดแล้วเราก็จะเข้าใจในคําสอนของท่านเข้าใจในคําสอนคาว่าอัตตาเป็นอย่างไรอนัตตาเป็นอย่างไรอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันห <c oughs> ้าเป็นอย่างไรนิมนต์ธรรมเป็นยังไงอริยสัจเป็นอย่างไรเราจะรู้รู้ด้วยเข้าถึงด้วยเห็นด้วยหมดความสงสัยได้ด้วยเราละกกิเลสออกให้หมดจิตจากจิตของเราได้ด้วย เราจะมีความเพียรได้เต็มที่หรือไม่นี่แหละอย่าฝากันความมาทจงฝากันขยันมันเพียรอยู่คนเดียวก็มีความสุขอยู่หลายคนก็มีความสุขไม่ใช่ว่าจะเอางแต่ภายในอย่างเดียวเราต้องทำความเข้าใจกับโลกด้วยโลกธรรมที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวกายของเราทำหน้าที่อย่างไรตะวันทั้งหกของเราทำหน้าที่อย่างไรเราต้องดูให้ละเอียดทุกอย่างอย่าให้คลาดสายตาสติปัญญาของเราได้เลย เราก็จะหมดความสงสัยในคําสอนของพระพุทธองค์ไปอย่างอย่าพาดความมา่ไปอย่างเดินค่อยๆเดินหล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขปรับปรุงตัวเรามองโลกในทางที่ดีคิดดีอยู่ตลอดเวลาไปอยู่ที่ไหนก็มีตั้งแต่ความสุขไม่ใช่ไปสแสวงหาทรรที่โน่นที่นี่หาไม่ถูกที่ก็ไม่เจอเราพยายามค่อยหาค่อยเดินเดินด้วยสติเดินด้วยปัญญา พึ่งตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นลักษณะของการจเจริญสติคําว่าสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันนี้เราก็ต้องพยายามสร้างขึ้นมาให้ชัดเจนลักษณะของจิตเขาเกิอดอย่างไรเขาส่งออกไปไภายนอกได้อย่างไรลักษณะอาการของจิตหรือว่าอาการของกัากานหักเป็นอย่างไรท่านถึงบอกว่ากันหักเป็นของหนักทําไมถึงหนับกบุคคลที่แยกโลกแยกนา้ไม่ได้ยังหลงอยู่ยังหลงอยู่ ถ้าแยกทุกแยกนามได้ถ้าไม่ตามทําความเข้าใจจริงให้ได้รู้ทุกเรื่องเดินวิปัสสนาเข้าสู่ปัญญาวิปัสสนาคงทําความเข้าใจให้ละเอียดกิเลสอยากกิเลสละเอียดละออกให้มันหมดเราจะมองเห็นผลทางเดินเดินด้วยติเดินด้วยปัญญาอยู่ด้วยสติอยู่ด้วยปัญญาศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ทันสมัยที่สุดทําไมถึงว่าทันสมัยที่สุดเพราะว่า ทันสมัยอยู่ปัจจุบันทุกขณนะจิตทุกขณนะลมหายใจเข้าออกไม่ใช่ว่าปัจจุบันในทางโลกทุกศาสนาเป็นศาสนาที่ดีหมดถ้าจิตของเราดีแนละ้วศาสนาไม่เสือ่อมศาสนายังคงำดำรงอยู่ตลอดเวลาราบไปที่เราทำวามเข้าใจให้ถูกต้องถ้าเราทำวามไม่เข้าใจไม่ถูกต้องก็ยิ่งห่างเหินยิ่งห่างไกลจะปฏิบัติคำเพ่งมากมายถึงขนาดไหนก็ห่างไกล ถ้าเราเข้าใจแล้วเราก็อยู่กับศาสนาเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาไว้ที่ใจของเราใจของเรานั่นแหละเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ใจของเรานั่นแหละได้สวยได้สวยสุขมีความสุขอยู่คนเดียวก็มีความสุขดูหลายคนก็มีความสุขอย่าปากันปิดกั้นตัวเองจงพยายามแก้ไขปรับปรุงตัวเราทุกอย่างในชีวิตประจําวันของเรามีไม่มากเลยอยู่ในกายก่อนนี้ ทีนี้การสร้างอานิสงส์สร้างบารมีอยู่ในระดับของสมมุติอยู่ในระดับของวิมุติเดินให้ถึงขยันมันเพียรต้องเป็นบุคคลที่ขยันมันเพียรขัดกลองกิเลสความอยากไม่แต่นิดเดียวที่เกิดขึ้นจากตัวใจของเราเรารู้จักดับรู้จักละแม้แต่การเกิดการปล่อยการวางการแยกรวบแยกนามถ้าเราไม่รู้จุดหมายปลายทางถ้าเราไม่รู้ต้นเหตุถ้าเราแยกไม่ได้ เราก็ไม่ได้ปงไม่รู้จักจุดปกถ้าเราแยกได้เราก็รู้จักจุดปงจุดว่ามีความสุขกิเลสตัวนี้จะมาหลอกเรามาจะเล่นงานเราเราก็พยายามทาความเข้าใจพยายามรักมันแก้ไขตัวเราไม่ว่าพระวจยวชิอย่าไปพลาดโอกาสอย่าไปปิดกั้นตัวเราเองว่าไม่มีโอกาสว่าไม่มีเวลาเรามีเวลาอยุ่ทุกลมหายใจเข้าออกอย่าไปคิดว่าเราไม่มีเวลา มองเราให้มากแก้ไขเราให้มากเป็นเรื่องของเราไม่ใช่เรื่องของคนอื่นเพราะพุทธองค์ท่านสอนเรื่องของเราทั้งนั้นทุกคนก็ปรารถนาที่จะหาหนทางดับทุกข์ปรารถนาที่จะหาหนทางหลุดพ้นอย่าพากันปล่อยวันเวลาทิ้งเสียดายเวลาเมื่อคืนนี้ก็เป็นวันอาสาฬหบูชาเป็นวันสำคัญในทางพุทธศาสนา เป็นวันที่พระพุทธองค์ท่านได้แสดปงปทมมเทศนาแล้วก็เป็นวันที่มีพระรรตนไตยครบองสามพระพุทธวัะธรรมพระสงฆ์เกิดขึ้นในโลกแล้วก็แผ่ไปสายมากาจนกระทั่งถึงยุคข,ของพวกเราพวกเรามีโอกาสได้เข้ามาเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็มีโอกาสได้พบพระพุทธศาสนาแล้วก็อย่าพากันปล่อยทิ้งไปพยายามนำน้อมน,ำ,นำคำสอนของท่านมาไว้ในใจของพวกเรา การละกิเลสเป็นอย่างไรกายวิเวกเป็นอย่างไรใจวิเวกเป็นอย่างไรเราเดินไม่ถึงจุดหมายปลายทางเราก็เสวียหาธรรมเสวีนหาที่โน่นบางที่นี่บางก็เป็นสิ่งที่ดีครูบาอาจารย์ท่านคนนะนำคํามสอนในทางที่ดีทุกองค์นั่นเลยถ้าประพฤติวัดปฏิบัติขัดเกลีกิเลสท่านก็แนะนำความสอนพวกเราให้เดินให้ถึงจุดหมายปลายทางเราอาจจะเดินไม่ถึงเราอาจจะรับไม่ได้ เพราะว่าสภาวะวิบากกรรมของเรายังไม่ถึงเวลานั้นเราก็พยายามสร้างบาร,รมีของเราไปสักวันหนึ่งเราคงจะเดินถึงจุดหมายไปทางท่าอัน,นิสงส์ของเราเต็มอยู่คนเดียวก็ต้องรู้ถ้าเราสร้างบาร,รมีได้ถูกต้องถ้าเราแสวงหาธรรมแสวงหาธรรมย่อมจะรู้ธรรมแสวงหาโลกเราย่อมจะรู้โลกบุคคลที่รู้แล้วโลกกับธรรมก็อาศัยกันอยู่โลกกับนามก็อาศัยกันอยู่ อัตตากับอนัตตาก็อาศัยกันอยู่วิมุตตกับสมมุติก็อาศัยกันอยู่แต่เรารู้ด้วยปัญญาละด้วยปัญญาบริหารด้วยปัญญาดําเนินชีวิตด้วยปัญญาลดด้วนๆศาสนาเป็นศาสนาที่อยู่ด้วยปัญญาที่รู้เหตุรู้ผลรู้ความถูกต้องอะไรผิดอะไรถูกอะไรควรละอะไรควรเจริญอะไรที่จะเป็นบุญอะไรที่จะเป็นประโยชน์ใกล้ประโยชน์ไกลประโยชน์ย่ปยัจจุบัน spectral. เราก็พยายามดําเนินให้ถูกต้อง ไม่ใช่ว่าปล่อยปะละเลยแต่และว,วันตื่นขึ้นมาจิตหรือว,ว่าใจของเราส่งออกไปภายนอกสักกี่เรื่องจิตที่เกิดส่งออกไปภายนอกนั้นก็ยังไม่พอนะก็ยังไปหลงความคิดหลงความรอีกเป็นธาตุของกิเลสอีกเราพยายามเราละได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่ความเปลี่ยนห้องเรายิ่งแยกยิ่งเราสังเกตดูรู้เห็นใจของเราคลายออกจากความคิดได้นั่นแหละเราก็จะมองเห็นทานแต่ส่วนมากก็ น้อมกายไปฝึกหัดปฏิบัติดับได้บ้างใจสงบบ้างเล็กๆนนอ้อยก็ทิ้งกว้างไปไม่สนใจยิ่งไม่เข้าใจเท่าไรเรายิ่งเพิ่มความเพียรให้เป็นทวีคูณยิ่งไม่เข้าใจเท่าไรเราก็ยิ่งเพิ่มความเพียรให้เป็นทวีคูณอย่าทาด้วยความอยากที่เกิดจากกิจเกิดจากอาการคุขนันห้าจงพยายามเพียรด้วยสติเพียรด้วยปัญญาเน้นลงอยู่ที่กายของเรากายของเรานี่แหละเป็นสนามรบสนามรบ มีโอกาสขณนะที่ยังมีลมหายใจอยู่ถ้าหมดลมหายใจแล้วก็หมดโอกาสมีลมหายใจอยู่เราก็ต้องไปยามสร้างความเพียรจนถึงจุดหมายปลายทางจนถึงฝันจนไม่ได้ทอใหม่ๆความรู้ตัวไม่มีเราต้องสร้างขึ้นมาเรารู้จักเอาไปใช้เรารู้ไม่เท่าเท่าทันจิตเวลาจิตเกิดความคิดเกิดเรารู้ไม่เท่าทานันเราก็รู้จักระนัจกจับยันอาไว้ให้กําลังสติของเรามีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จนกว่าเราจะรู้เท่าทันว่าการเกิดของจิตกับการเกิดของอาการของจิตความคิดปดขึ้นมาจิตของเราเื่อนเข้าไปรู้ถ้าเรารู้เห็นทันตรงนั้นปุ๊บจิตเขาจะดีดตัวออกจากความคิดออกจากอารมณ์ซึ่งเรียกว่าแยกรูป์แยกนามเริ่มต้นของวิปัสสนาอย่าเป็นนึกว่าจะไปเจริญวิป,ปัสสนาที่โน,น่นไปเจริญวิป,ปัสสนาที่นี่นี่ถ้าไม่ได้เจริญสติเข้าไปสังเกตไปแยกได้อย่าไปอย่าไปพูดอย่างนั้น เราต้องพูดว่าไปเจริญสติไปฝึกฝนตนเองไปแก้ไขตัวเราเองพัฒปรุงตัวเราเองถ้าเราเห็นตรงนี้เราก็ตามทําความเข้าใจถ้าเราไม่ตามทําความเข้าใจเขาก็ซึมเข้าสู่สภาพเดิมอ,อีกนี่แหละคนเราทั่วไปทําไม่ต่อเนื่องค้นคว้าไม่ต่อเนื่องก็เลยไม่ถึงจุดหมายไปทางสักทีก็เลยเที่ยวขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงไปปฏิบัติที่ไหนก็เลยว่าไม่ก้าวหน้าจะไปก้าวหน้าได้อย่างไรนะ มันทำด้วยความอยากที t t ่เกิดจากจิตเลิจิตตัวจิต <i>. ที <inator> ่วิ่งที่ดิ้นรนอยู่ตลอดเวลาการดุดการอังบยับยั้งก็ไม่มีการดับก็ไม่มีมีตั้งแต่จิตขันห้าเขาปิดฟังอ่ำพังแม้แต่ตัวจิตของเราก็ยังหลอกจิตหลอกตัวเองอยู่ตลอดแม้แต่จิตวางแล้วคลายแล้วก็ยังหลอกด้วยความว่างก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ปกปิดเอาไว้กายเนื้อก็มาปกปิดตรงจิตของเราเอาไว้ความคิดอารมณ์ก็มาปกปิดตรงจิตของเราเอาไว้ ตัวจิตของเราก็ยังหลอกจิตอีกเราต้องเจริญสติให้แหลมคมปัญญาต้องละเอียดมันวิเคราะห์มันพิจารณามันพัอนสอนใจของเราตลอดเวลาจนเขายอมรับความเป็นจริงรู้เห็นตามความเป็นจริงเขาถึงจะยอมปล่อยเขาถึงจะยอมวางถ้าไม่อย่างนั้นเขาไม่ปล่อยไม่วางเพราะว่า,าจะละขันห้าได้ละกิเลสได้นี่ต้องเป็นบุคคลที่มีความเพียรมีความขายันขัดเกลากิเลสออกจากจิตใจของเรา ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาแล้วก็พยายามเจริญพรมมีหารพวกคู่กันไปด้วยใจของเรามีความโกรธเราก็พยายามลักความโกรธด้วยการให้อภัยทานกับโหสิกรม,มองโลกในทางที่ดีใจของเรามีความโลภเราพยายามละความโลภ้วยการให้ทานด้วยการเอาออกทานระดับของสมมติเลืกลงไปถ้าเราแยกรบแยกน้มได้เราก็ทานระดับของวิมุตให้หมดจดมีเป็นขั้นเป็นตอนหลายชั้นหลายขั้นหลายตอน กิเลสยากกิเลสละเอียดปกปิดเอาไว้ไม่เหลือวิสัยสําหรับบุคคลที่มีความเพียรอย่าไปกล่าวโทษคนโน้นกล่าวโทษคนนี้อย่าไปเพ่งโทษคนโน้นคนนี้เราไปอยากเพ่งโทษตัวเราเองแก้ไขตัวเราเองว่าเราเป็นบุคคลเช่นไรอุปนิสัยจิตใจของเราเป็นอย่างไรเราจะแก้ไขอย่างไรเราจะเอาธรรมะข้อไหนมาแก้ไขเราเราจะเอาความรู้ตรงไหนเข้ามาใช้เราก็จะได้รู้จักดําเนินชีวิตของเรา อยู่ที่ไหนก็จะมีทั้งววแต่ความเจริญถ้ารู้จักบอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นแก้ไขปกป้องตัวเราเองตลอดเวลาธรรมะนั้นมีอยู่ทุกที่ไม่ใช่ว่าไม่มีมีอยู่กับทุกคนจะเป็นธรรมไปดำธรรมไปขาวเป็นกุศลหรือว่าอกุศลก็เป็นธรรมดีก็เป็นธรรมชั่วก็เป็นธรรมรักชั่วเจริญความดีแต่ไม่ให้หลงไม่ให้ยึดทําให้เกิดประโยชน์ในโลกนี้ประโยชน์ในโลกหน้า มองเห็นหนทางเดินว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกันอย่าไปปล่อยวันเวลาทิ้งเสียดายเวลาให้รีบทำอย่าว่าไม่ทำทํากายให้เป็นวัดทําใจให้เป็นพระเจริญสติก็ไปเยี่ยมพระยู่่อยๆอยู่บ้านก็เป็นวัดดูที่ทํางานก็เป็นวัดถ้าเรามีการเจริญสติเข้าไปวิเคราะห์ใจมันพร่อมสอนใจของเราตลอดเวลาเราก็จะได้ฟังธรรมะตลอดเวลา รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต,ต่างๆก็จะเป็นอาจารย์สอนธรรมะให้เราในระดับของโลกียะในระดับของสมุดลึกลงไปถ้าเรารู้จักใจของเราคลายออกจากอาการของใจได้แล้วในระดับของวิมุติเราก็จะได้รู้ใจของเราเกิดหรือว่าใจของเราสงบกายวิเวกเป็นอย่างไรใจวิเวกเป็นอย่างไรอยู่กาลางรงนังกลางตลาดก็ต้องให้ใจของเราสงบปราศจากกิเลสปราศจากการเกิดบางครัง้งบางครัง้งใจของ โดยชนคนทั่วไปนั้นยังวิ่งยังเกิดอยู่ถึงจะพิจารณาในธรรมก็ยังเป็นกิเลสธรรมต่อตไปที่ใจยังเกิดไม่ต้องกลัวจะไม่ได้คิดไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีปัญญาเราพยายามมันสังเกตมันวิเคราะห์อดทนอดกลั้นใจนี้ก็แปลกน,นะถ้าไม่ได้ฝึกหัดไม่ปฏิบัติไม่ได้ขัดเลาเขาเขาก็เกิดอยู่อย่างนั้นแหละทั้งเกิดด้วยหาเหตุหาผลด้วยสารพัดอย่างชอบเข้าข้างตัวเอง ไม่เขา้าไม่จอบพ้าข้างตัวเองหรอกรวงตัวเองตลอดเวลาแล้วขันห้าก็มาหลอกอีกมาปิดเป็นชั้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 น,นขึ้นไปเรื่อยๆจนปอกโคนจนคลายออกยากบุคคลที่จะคลายออกง่ายต้องเป็นบุคคลที่มีความเสียสละอย่างยิ่งยวดเป็นบุคคลที่มีความประหยัดอย่างยิ่งยวดมองโลกในทางที่ดีคิดดีทดําดีอยู่ตลอดเวลาเราก็จะเข้าใจในหลักคําสอนของพระพุทธองค์หมดความสงสัยหมดความลังเล มีตั้งแต่จะเดินหน้าการาบวาหักิเลสออกจาก,กจิตใจแก่ของเราให้มันหมดจดเราละกิเลสได้ระดับไหนละได้มากละได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับเพียรของเราให้มีให้เกิดให้แก้งแก่ใจของเราจริงๆทิฏฐิมานะต่างๆก็จะคลายไปหมดก็เจตัือแต่สติปัญญาที่ถูกต้องเอาความเป็นกลางไม่เข้าข้างตัวเองเข้าข้างคนอื่นมีวิหารธรรม,ค,มนะนะคือเครื่องอยู่คือความว่างความว่างนั่นคือเครื่องอยู่ของจิต จิตจะอยู่ด้วยความบริสุทธิ์อยู่ด้วยของว่างมองเห็นโลกนี้เป็นของว่างจิตของเราว่างเราก็มองเห็นโลกนี้เป็นของว่างน,นั่นแหละความว่างนั่นแหละคือนิพพานไม่ต้องไปหาที่ไหนหรอกนิพพานก็อยู่ที่ใจของเรานั่นแหละพระพุทธเจ้าก็มาอยู่ที่ใจของเรานี่เลยพระพุทธพระรธรรมพระสงฆ์ก็อยู่ที่ใจของเรานี่เลยไปอย่างธรรมกัน,น <hour S 2> ค่อย <paragraph S 2> อเดินค่อยทําถ้าอานนี้สงเต็มปกคงจะถึงจุดหมายปลายทางเหมือนกับเราปลูกประมาทรากไบ้ เราจะไปเร่งให้ออกดอกออกผลบันเดียวก็ไม่ได้เราต้องหมันดูแลมันให้น้ําให้ปุ๋ยให้ปุลเข้าถึงเวลาแล้วเขาก็จะออกดอกออกผลให้เราเราไม่อยากจะได้ดอกได้ผลเราก็ต้องได้ขอให้เราทําให้ถูกวิธีถึงถึงจะเป็นบุคคลที่เข้าถึงพระรัตนตรัยที่แท้จริงไม่ใช่ชาวพุทธที่หลงงมงายนับถือทั้งแต่เปลือกนับถือตั้งแต่กับที่เราต้องพยายามให้เข้าถึงแก่นน้อมนําแก่นมาไว้ที่ใจของเรา เข้าให้ถึงคําสอนของพระพุทธองค์เข้าให้ถึงความหมายแล้วก็ <Ừ. S 1> คําสอนของพระพุทธองค์มาไว้ที่ใจของเราไปอยู่ที่ไหนก็จะมีตั้งแต่ความสุขความเจริญเอาละวันนี้หลวงพอ่อขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงประสบตั้งแต่ความสุขความเจริญกันนะน้อมนาอดธรรมะของพระพุทธองค์ไปประพฤติไปปฏิบัติไปขัดขวางตัวเราเองเราถึงจะไม่ได้เสียทีเสียเที่ยวที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ในพระพุทธศาสนาได้ ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็นับว่าเป็นสัตว์ที่แสนประเสริฐที่สุดทำความเข้าใจกับศาสนาได้ให้ถึงจุดหมายไปลายทางนะก็ขอเจริธนทมกันอเจะเริธนทม